สวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบหก วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวกันภัครสุดแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ มีสมาธิ มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุณิหิ ตระมาโนทนิปารมิหิจทิสติ ยาวชีวัง อังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิ รัตนตายังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตรคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมคคัง สัคเคกาเมจรุเปคิริสิขะรัตเตจันตเขริวิมาเนทีเประเทจคามิตรุวนาคานิเคหะวัตุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวา ชลทละวิสเมยะคทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธุวมิสันตุธัมมัสสวะโกโรอายพันตาธัมมัสสวะโกโรอายพันตาธัมมัสสวะโกโรอายพันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคานามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนะปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโรสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโรสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตุเมโรสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยะวิตะกุณโยคาวสปยปวัตตังอสุมิตยมิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตติตาเรสัมมสัมภเวนะโลเกกทจิจจิเรนจาปตุภูตังอภิรยานวิสยังอติทุทัสสถังวิจุหิปฏิทัชเนหิ วิชัญญะรูปังโลกมิเกจิกทันจุปรปริยังเกสันจิสุถุวิธิตังกุณกายะตยะนามิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุปะสุทธปสาทฐานังปุญญติกานามะสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมุจจนะมุขะสนังคตนังปูชาระเหสุปรมัยปุชนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปสยุปนิสยถังสัมมากิเล สะมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยังปณิหิจาปิสนังกมนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสนังคตัมหะรตินทิวังคณนิสุนมัสมานาปุเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจริยาสทารตจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัสถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยมิปมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยจายะ จายายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสัทธกโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมราปกโถสามังอุปโทสุขโตวิมุตโตมรสปาสาวินิโมจเวียนโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยังพุทธังวรตังศิสารามามิโลกสานาทันจะวินายะกัจจะตติชสเตชยะสิทธิโหตุสัพพทายะจะวินาสเมโตธัมโมทัชโยวิยตัสสะสถุทัสเสสิโลกสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมทารสัทธาริสาตาโหสติกโรสุจิโน ธัมมังวรตังศีสานามามิโมหปทานังอุปสันตทางตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพทายะจะวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกสะปะปุปกิเรสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรตังศีสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาเสรติถิงตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพทายะจะวินาสเมตุบริกาบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมาสังฆสาปิวิสุทธสีรติติโนนะโมอมาตายารัทสะรัตนตยาสะสตุกังนะโมอมะกาเตตัสสะตัสสะวุถุตยาสปินะโมการปะภาเวนะวิคาชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัสถิโหตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมนังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจามะเตหิภิกขุสติหิสเปวะอารันติหิทัสสิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปิตาโหติภควันตังทัศนยะภิกขุสังฆจาโตโกจตุงัสสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตโทสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจามะเตหิภิกขุสติหิสเปวะระหะติหิทัสสิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปิตาโหติภควันตังทัศนยะภิกขุสังฆจายโนนะมยัมปิเยนะภควาเตรุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปเจกคาถาปัสสยมติอโรโคตาเทวตาเสยทัพปินะมะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสัมมินชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตปตุระโสอโรโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวะเอกามตังอทังสุเอกามตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถาภาสิมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตมะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังติอโรอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถาภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอดโนอุชุกามกาสุสริสารติวะเนตานิคเหตวะอิริยานิรักขันติปฏิทาติอโรโกอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถาภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริคังอิริยะละโอหะจะมามิชเตจารันติสุทาวิมราจักุมาตาสุทันตาสุสุนคติอโรโกอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคถัง อปาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนติคมิสันติอมาอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายาปริปริสันติติอรโคภควาภิกขุอมติสิเยปุญญาภิกขเวทัสสุโลกาทัสสุเทวตาสนิวิตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคันตะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวสุงติตามพัฒงานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอตปรมิวะเทวตาสนิวิตา ไอสงเสยทัปปิไม่หังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทหาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอตปรมิวะเทวตาสนิมิตาภวิสันติเสยทัปปิไม่หังเอตริอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิทิฏฐิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัตถาสตุกัมมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวังปฏิติโขเต ภิกขุภาวโตปัจจโสสงภควาเอตทัพโวจะสิโลกามนุกาสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิกะเยสิตาคิริคพรังเปตาสมหิตาปุถุสีหาวสาริลาโลมหาสัพพิสัมปโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนวนาวิรา พิโยปัจจสเรยยตวะวเนกปิรวัตเวตโตมริสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวกายาภิกตาเทวิชานาราภิโกเตจะอัตตปามะกรุสุรพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานะอนุสนาทัสนังอเปเกสตะมัทขงสาสังอาสะ อัฏฐสตริงสตังเอเกสาสนังอมนุสนะมัทสงอเปเกนันตะมัทขงทิสาสภาประหงตจะสพังอภิญญายาวะวะคิตวนาจักุมาตโตอามริยิสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวังกิติสมิคีราหิอนุปปโสสตะสสาวยขาภูมาคปิรตวาอิทิมันชุติมโตวานาโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวิงนาชาสหสาเหมาวตา ยะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวิงนาสาตหิราติสาสายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวิงนาอิเจเรโสสาสาสายะขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวิงนาเวสามิตาปัจจสรายะขานาตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวิงนาคุพิโรราชาเกโกเวปุริสานิเวสังปิยนาสตะสาสังยะขานาปิยุปาสติคุพิโรราชาเกโกสุปคัสสวัสดิวนังปริมจติสังราชาทัตตระโตปัสสสติคทพระอธิปเตมาราชายาสสิโสปุตตาปิสาภาโวอิธนามามหาปราอิทิมัตชุติปโตวนาวโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสวัสดิวนังทักขิณาจติสังราชาวิรุโหตปัสสสติกุปทังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิสาภาโวอิธนามามหาปรา อิทิมันตชุติปโตวนาโตยาสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสมิงนาปัจฉิมจัตติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานาธิปเตมหาราชายาสสิโสปตาปิสะภาโวอิธนามามหาปราอิทิมันตชุติมโตวนาโตยาสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสมิงนาอุตตรจัตติสังราชาวิโรตปัสสสติยะขานาธิปติมหาราชายาสสิโสปตาปิสะภาโวอิธนามามหาปราอิทิมันตชุติมโตวนาโตยาสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขนังสมิงนาปริมาทิสังทัตตระโตทักขินีนาวิโรโกปชิเมนาวิรูปโคกโรอุตตรทิสังจตารเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสัทธระมนาทังสุวเนกเป รวัตเวเตสังมายาวินุทัสสะอากุมัจจะยิกาสถาวายมายากุติทุวิเตทุวิปุจวิโทสหะจันทโนกาเสโถจะกินุคันทุนิกินุอ่ากินิ กินุคันทุนิคันทุจะปนโทโอปามัญญจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสนจะคัทพนโรราชาสโนชโนสโภอาคูมัจจสิโกเจวติปโรสริยวาสสาเอเตจันเยจรัจโนคาทภาสหราชพิมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิงมนาอัฏฐคุณภาษานาคาเวสาราสาทัจกากับพระสัตตาคูปายาคาสายติพิยามนัตตารัถาจะอคุราคายสสิโนเอราวโนมหานโคโสปะคาสมิวนังเยระคาราชาสาสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสรัชโกเวหายสเตวนามัชฌปตาจิราสุปนาอิติเตสานามอภิยตถานาคาราชนามาสิสุปนโตเขมามะกสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวะหยาตานาคาสุปนาสนะ มะกสุพุทธังทิตาวิชิราเทนะสัมพุทธอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกรคจามาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิติสุจิจิตตภารโทนมุจิสหสตันจะภริพุทธนังสเพโรจนามัคสนาหิตวังพริงเสนังลหุพระมุปะขมุงสามยุทธานิพทันเตภิกขุนังสวัสดิวนัง อาโปจะเทวาปริวิจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยะสัสสะเมตตากรุณากายกาอาโกเทวา ยัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาโตยัสสิโนมทามนาปิกมุงภิกขุนังสมิวนังเวทุจะเทวาสาริจะอาสมาจะทุเวยมาจัทสุปริสัทเทวาจันทมุขุปรคิตาสุยะสุปริสัทเทวาสุยมคุปรคิตานักขาตานิปรคิวาอาปรคิตวาอาคูมันทวรากาวสุนังวาสุปเสโถสโกปะคาปริทโททัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวรวโตยัสสิโนมทามนาปิกมุงภิกขุนังสมิวนังอาราคูสาโพเทวาจารามัคคิสิขารวาริตกาจะโรชาจะอุมาภุปะนิพาสิโนวรณาวรุณาสัทธมาจะอจุตาจะอนิชกาสุริยะวิจิราคูอคูวาสวานิสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวินิโนอิทิมันโตชิติมันโตวรวโตยัสสิโนมทามนาปิกมุงภิกขุนังสมิวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสตมากิทาปริสกาคูอโคมโนปเสกาอัฏฐคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตวรวโตยัสสิโนมทามนาปิกมุงภิกขุนังสมิวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวหรสหะโอทาราขาปะโมขะอาคูเทวาวิชคณาสัทธมัตตาหารคจามิสกาจายาสสิโนทนายอาคาปชุเนอัทนะยังอาคาปชุโนยุทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตวรวโตยัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิวนังเคมิยาทุติอายมาคตากาจายาสสิโนสปิจการามาเสถาจุตินมาจาอาสวานิมานอารัติโนอโคอัฏฐโกปารานิปารณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตวรวโตยัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพยตะวิโนนามนวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสสหะปวุฒชาติมะคิโรโอคตินมนาสวังทะเขโมคตังจันทังวะอติตาติจังสุภามาปรามัตตจาปุตไตทิมโตสหสนังโรเตโสจะสุภคาสมนิวนาสาสพามโรกนามหาพามาพิเทตติอุปอุปปโนพิชิติเปโตพิสนาคโยพิสมกโยยัสสิโสทัสสิทะอิตรากูปเจกะวัสวัติโนเตสัจจะมัจจุตวาคาหาริโตบริวาริโตเตจะสเพอภิกเตสิเทเทเวสพามเกมราสินาอภิกามิปัสสกาสามนิยังอิทคานาถะพระถะรากินะพัทธมัทโวสมันตาปริวาไรธามมุจิทโกจิตังอิติตถะมหาสิโนกันหาสินาเปสยิปณินาตระมหาจัสรังคตวานะเพระวังยถาโพสโกเมโหธนยโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตัญจะสพังพิยยะวะปคิตวานะจักขุมาตโตอมริสถาสวเกสัจเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตตะอัตตปามะกรุงสุราพุทธศาสนาวิตารคีปะกมุงเนสังโลมัมอิโลมัมปิอิชยงสัพเพวิจสังคามาพยาธิตายสสิโน วัฏติจะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคตมังปฏิรูปเทสาวโสจะ ปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคตมังพหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสุหิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสังคโหอนาคุราจกรรมันตาเอตัมมังคตมังทานันจะธัมมริธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชนิกมานิเอตัมมังคตุตมังอรติวิตติปปามัชปานาจะสัญญโมอปะมะโทจะธัมเมสุเอตัมมังคตุมังคารโวจะนิวโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคตุมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากฉาเอตัมมังคตุมังตโปจะพามริยาจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคตุมัง พุทธสะโลกธรรมหิจิตังยสนะคัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคตุมังเอตาทิสานิกตวนะสัพพะมาปราชิตาสัพพะโสถิงขจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปริตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุขยาวุฒขังอมตังมณิปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมหิโตนเตนะธัมเมนะสมถิกินจิอิทัมปิธัมเมระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวานยีสุจิงสมาธิมา นันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจติอิทัมปิธัมเมระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุเยปุคระอัฏสตัง ปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขทัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาปรังอิทัมปิสังเครังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนมิเตปฏิปตามะตังวิขยะละธรรมุทานิพุติงพุชัมมนาอิทัมปิสังเครังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุขินังปรัง นวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตายติเกภวสมิเตขีนาพิชาวิชันทานิพันติทีรายทายปริโปอิทัมปิสังเครังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัตโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสารสวัคอัตตาหเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสะโปมนังชิตังอปะชิตังกยราปทารูปสะคันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปรสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานัตตาปัสสตาอรตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปปาเนนะมาตะกะเหตุนา ตะกะเหตุมา นยคะหะเหนะมาอาการปริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปนิอาภพรูปตายะมาสมโนโนครุยถาตุมิเหอัตนาวชเนยทะอิเมธัมมาอกุศลอิเมธัมมาสวชาอิเมธัมมาวิโยราหิตาอิเมธัมมาสัมปตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุเมเห ปัชเหยยะถะยถาตุมเหอตนาวะชเนยยะถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชะอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสัมปทาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตมะปะมายุชโลปนิตัสสะนะสติตนา เอตังพยังพระนิเปกขมาโนปุญญานิกยรัถสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมะปะมายังชโลปนิตัสสะนะสติตนาเอตังพยังพระนิเปกขมาโนโลกามิสังปะชเหสันติเปโขยถะกายะอากายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังทสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสิจิโนสุขมะอาสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนัทุกติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสมะโคสุทยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสมะโคสุทยาสัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพิตติทุกเขเอสมะโคสุทยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมทวีตังกันเหยะอปนกังพหุงเวสนัง ยติปภัตตนิวานานิจะ อารามรุขะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเอตังโขสนังเคมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมัคคมะสัพพทุกขปมุจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะทังหิกังทุกโขปะสามะคามินังเอตังโขสนังเคมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมัคคมะสัพพทุกขปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดปฏิกรัตตคาถาอติตังนานวะกเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตาปรินาตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังยรังอสังกุปังตังวิธามนุโปรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายวันพรุ่งนหิโนสังครันตินะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตพิงอโหรตมตนิตังตังเวปเทกะรัตติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปฏิญาณนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนได้แล้วว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะแปลชลธรรมโมหิชลังอนันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนันติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมโมหิมรณังอนันติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภาววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมิ กัมมะทายโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปริสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ที่ มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอหิ อภินังปัจจเวทิตาพัง เราต้องหาพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจติทุกขาพยาปตาจติพยาโสกปตาโสกปตาจติโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาปตาจามิสัพพทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิยตังรุขัจจันตุเทวตาคาถาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนัจจยังพลังหาตนันจติเชนะรักขังพระมิสสโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพระมเสยาเทวตาสันติวิหารวสิวิหารวิสนีทุเพคะเรปฏิคะเรตังตังตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสถิงกรุณติทะวิหารมัทะเลเทราจมัชชานวกาจภิโคสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานพุตตาสุขิตาภวตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปริกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสเพปิทุกขสากรุนตุสังขยังทัตุทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะทายะจหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจริโนวุทิงสัม ปาปุเนยมะธรรมเมอริยปวิธิเทบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิ สัพพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญสิธานิกตสะยานัญญนิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสตานันตาปมนคาเยปิยาคุณวัฏจาไม่หังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยติถาวาอัญเยมัชฌตะเวนิโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจะตุโยนิกา ปัญเจกะจะ ตุโวกราสังสันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทโย มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้า เป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีความตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในภพสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรกันจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ